น้ำลง น้ำลงเมื่อคราเดือนแปด ผืนนาก็แห้งเหือดแหด เพราะสิ้นเดือนแปดนั้นไม่มีฝน โอ้หนอชาวนาทุกวันเวลาต้องเศร้าระทม กบเขียดก็สุดตรอมตรม ไม่ร้องระงมให้คนได้ฟัง การคอยท่ารอเวลาที่ตั้งความหวัง ไม่ต่างจากเธอหันหลัง เดินจากไปไม่หวนคืนมา น้ำลงน้ำแห้ง เธอยังแล้งน้ำใจไม่มา ไม่กลับคืนหา ไอ้หนุ่มบ้านนาชะตาจนจน การคอยท่ารอเวลาที่ตั้งความหวัง ไม่ต่างจากเธอหันหลัง เดินจากไปไม่หวนคืนมา น้ำลงน้ำแห้ง เธอยังแล้งน้ำใจไม่มา ไม่กลับคืนหา ไอ้หนุ่มบ้านนาชะตาจนจน